กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะฮะก็ ยังมีแดดอยู่เลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับแดดหายไปแล้ว แต่เรายังสามารถโชว์ความเงางามได้ของรถ Isuzu mu-X อันนี้ขออนุญาตส่งงานก่อนเลยนะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กนะครับล้อแม็กก็เพิ่ง เปลี่ยนของแต่งมาด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้นะ MU-X เป็น MU-X คันแรกของทางร้านเลยดีใจมากเลยนะฮะที่คันนี้เข้ามาแล้วเป็นสีธงด้วยสีธงก็คือสีที่ อยู่ตามโปสเตอร์นะครับเป็นสีที่สวยเป็นสีที่เขาออกมาเพื่อทำการตลาดนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะครับสีนี้จะต้องเงาต้องสวยต้องสุดที่สุดก็ได้อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้นะครับสีคันนี้ออกมาสวยงามมากๆนะครับกับคันนี้นะโปรแกรมการเคลือบแก้วที่ใช้เวลาในการทำประมาณ2วันนะครับคันนี้ออกมาสวยจริงดูดิความมันเงานะครับถ้าเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยจะบอกว่าลูกค้าจะไม่กล้าขับรถกลับแน่นอนนะเพราะว่าช่วงนี้นะครับอาจจะมีฝนถ้ามีฝนเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับที่ร้านมันจะมีที่เก็บรถจนกว่าสภาพอากาศจะสวยงามแล้วลูกค้ามารับรถไปแบบสบายใจได้ตอนนี้เห็นไม่เห็นอย่างที่เห็นนะฮะเห็นไหม อากาศอย่างนี้ก็สามารถทำให้สีรถมีความเงางามได้อีกแบบหนึ่งนะครับก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งซึ่งเงาไม่แพ้กันเลยกับเสียงแสงแดดจ้าๆเมื่อสักครู่นี้จะบอกว่าถ้ากลางแดดอ่ะ มันก็จะเงากว่านี้แต่เมื่อกี้ พูดกลางแดดเสร็จออกมาไลฟ์อ้าวแดดหาย มาเป็นเมฆฝนมาเลอะเลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับไม่ว่าสภาพอากาศไหนครับเราก็สามารถทำให้รถเงางามได้เช่นกันนะครับตอนนี้นะครับหลายๆคนนะครับที่เข้ามาดูตอนนี้นะครับมิกกี้กำลังส่งรถนะครับเคลือบแก้วอยู่1คันนะฮะสำหรับคันนี้เป็นรถ Isuzu mu-X นะฮะคันนี้นอกเหนือเสียจากสีที่มีความสวยงามโดดเด่นแล้วเนี่ยจะมีของแต่งเพิ่มมาอีกหลายชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกาบหน้ากาบหลังก็คือคล้ายๆกับ กระเกิดด้านหน้าด้านหลังนะครับมีสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยล้อแม็กนะฮะแล้วก็มีพวกกาบต่างๆนะครับหลังจากที่ลูกค้าแต่งของแต่งมาเรียบร้อยเนี่ยก็มาเคลือบแก้วที่ร้าน ออกมาได้อย่างสวยงามน่าดูชมเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะฮะกับรถ Isuzu mu-X นะฮะปี 2021 นะครับสวยงาม ดังคำล่ำลือจริงๆนะฮะใครที่เป็นสาวก Isuzu mu-X นะก็รับรองว่าน้ำลายไหลกันเลยทีเดียวกับรูปทรงและสีสันริ้วลายของเขาสวยงามจริงนะครับน่าขับน่าขี่มากๆวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะยังไม่ได้เจอหน้ากันนะมาเห็นหน้ากันก่อนนะครับก็ที่เดิมนะครับหน้าร้าน RPM Auto Detailing นะครับมามองว่าแสงตอนนี้เป็นยังไงนะอย่างที่เห็นนะครับแสงตอนนี้ค่อนข้างจะบางๆหน่อยไม่แรงมากก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยงามนะปกติแสงเนี้ยก็ไม่ได้เจอบ่อยปกติเจอแดดจ้าๆนี่เมื่อกี้ทำใจส่งงานกลางแดดจ้าๆมาแล้วนะมาเจอแดดอย่างนี้ก็ก็สวยดีนะก็สวยดีดูดิ เราเลยไม่ได้โชว์เลยว่าไม่มีสวิวที่ตัวรถ แต่ถ้ามีโอกาสนะถ้ามีแดดนะผมจะลงอีกรอบหนึ่งโอเคนะสำหรับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วก็เจ้าของรถคันนี้ด้วยที่เองนะครับ คันนี้เป็นคันที่ 4 ของเราแล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ